คุณแม่คนสวย เนย กระแต ร่วมเปิดโมเมนต์ดีๆ ไม่มีเฟลกับซอฟเฟล รณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก ซอฟเฟลในฐานะผู้ผลิตสเปรย์และโลชั่นทากันยุงอันดับหนึ่งของประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครองใจผู้บริโภคมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการแพร่ระบาดของยุง และโรคไข้เลือดออก ได้จัดแคมเปญหนึ่งในโครงการรณรงค์ป้องกันการระบาดของยุง และโรคไข้เลือดออกกับกิจกรรม Quality Moment with Soffell โมเมนต์ดีๆ ไม่มีเฟลกับ Soffell พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ สาม เวอร์ชัน เพื่อย้ำเตือนถึงอันตรายการระบาดของยุงลาย และไข้เลือดออกต่อชีวิตของทุกคนในครอบครัว โดยงานจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ชั้น ห้า Escape the EmQuartier ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณเมนาถมีสมมน ผู้จัดการผลิตภัณฑ์ประจำประเทศไทย กลุ่มบริษัท Enesis Group ผู้ผลิตสเปรย์และโลชั่นทากันยุงซอฟเฟล ร่วมพูดคุยถึงแนวคิดภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ และไฮไลท์พิเศษ พบกับสองคุณแม่สาวสวย เนยโชติกา มากับน้องอคิน และกระแตศุภักษร มากับน้องเจ้าคุณ น้องเจ้าขา ร่วมพูดคุยและทำกิจกรรม Art and Music Workshop เพ้นตุ๊กตาหมี และตกแต่งหน้าเค้กกันสนุกสนาน โดยมีดีเจดาด้ารับหน้าที่เป็นพิธีกร
กิจกรรมวันนี้หน่อยครับ
พูดถึงกิจกรรมวันนี้ก่อนนะคะ
หมายถึง
ถ้าในแง่ของ Soffell เองเราก็ดีใจที่สื่อมากันเยอะมากนะคะ แล้วก็เหมือนแบรนด์ไม่ได้คุยกับลูกค้าตรงๆมานานแล้ว แล้วคราวนี้เราก็มีเชิญครอบครัวของคุณเนยคุณกระแตมาด้วยก็รู้สึกว่าอยากรณรงค์ให้ช่วยกันดูแลคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ป้องกันไข้เลือดออก ซึ่งเป็นทีเราก็ได้ข่าวกันอยู่แล้วว่ามันหนัก แล้วอาการหนักก็เป็นไปได้ถึงขั้นเสียชีวิตอะนะคะ แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ดูแลกันดีๆในครอบครัวรวมถึงดูแลเพื่อนดูแลเพื่อนพี่น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่แบบต้องมีติดบ้านต้องมีติดตัว
ใช่ๆอยากจะให้มองว่าเป็นของที่แบบใช้ทุกวันพกใช้ได้เลยไม่จำเป็นต้องรอจนแบบเฮ้ยเรามีอาการคันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแม่ ๆ มองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับลูกเรายังไงบ้างคะ
ต้องมีติด
ก็
ติดกระเป๋าทุกใบ ติดบ้าน แล้วก็เป็นอะไรที่แบบต้องใช้ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฉพาะกลางคืนหรือตอนเย็นเท่านั้นนะคะ ตอนกลางวันนี่คือยุงเป็นยุงลายเลยนะคะ ตัวเล็ก ๆ เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ได้ ก็แล้วแต่ออกจากบ้านต้องฉีดไว้ก่อน อยู่ในบ้านบางทีก็ต้องฉีดด้วย ถ้าในบ้านแบบ ก็ยุงสามารถเข้ามาได้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็ทำกิจกรรมเยอะด้วย เด็ก ๆ ก็ออก เอาต์ดอร์ เราก็ทำกิจกรรมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเอง หรือกิจกรรมต่าง ๆ ที่เราพาไป ก็ส่วนมากก็จะเป็น เอาต์ดอร์ ทั้งหมด แล้วช่วงนี้ก็แบบหน้าฝนด้วย ยุงก็แบบระบาดมาก ๆ เลย อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพกติดไว้ตลอด เพื่อแบบพกไว้แล้วอุ่นใจ
ครับ วันนี้ทาง
นะคะ
ได้พาน้องๆ
ครอบครัวได้มาทำกิจกรรมด้วยกัน
ดูน้อง
ทำเค้กตกแต่ง
ๆดูจอยขนาด
ค่ะ
เค้ก
ไหนเอ่ย
ว่าเป็นไงบ้างครับ
จอยค่ะ สนุกสนาน แม่ก็จอยด้วย เป็นกิจกรรมดี ๆ ที่แบบให้เราได้มาทำร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เนยล่ะครับ เห็นว่าลูก
โอ้โฮ
คือแบบว่าใส่
ไม่อยากจะให้ อยากจะให้ดูลูก
เออ
Before กับ After มากค่ะ
<chuckles>
ตอนนี้คือละเลง แล้วก็มีความสุขมาก ไม่อยากให้เก็บ คือมีความสุขกับการ การแบบเล่นสี อะไรอย่างงี้ด้วย อะไร
คุณดูมีความเป็นแบบศิลปินอยู่เหมือนกันนะ
เจ้าคุณเหรอคะ
เออดูจากที่เขาวาดแล้วก็เบาได้มาเออทะลุอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ? อ๋ อ ๆๆ ๆ ๆคือ คือเหมือนแบบเขาชอบอะไรที่เป็นแบบเลอะ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเมื่อกี้ไม่มีใครห้าม ไปแล้วนะคะ หัวเนี่ย
เขาให้ลาดหมี
ใช่ ๆ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคิมเป็นไงบ้างคะได้เห็นแบบ
ดีค่ะ สนุก เขาเป็นเด็กที่แบบว่าเวลาทำอะไรเขาก็จะตั้งใจทำ อะไรอย่างเงี้ย ค่อย ๆ ทำ อะไรอย่างเงี้ย ของเขาไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นเด็กชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน
แล้ว
ขอ ขอเสริมนิดหนึ่งในแง่ของแบรนด์นะคะเวลาเห็นแบบครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันน่ะ
ครับ
มัน มัน มันอิ่มใจนะ คือเหมือนเราอยากสนับสนุนความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยค่ะว่า
เออ
เห็นคุณแม่กับคุณลูกช่วยกันทำ พี่น้องเขาดูแลกัน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากส่งเสริมแบบความเหนียวแน่นในครอบครัวด้วย
แล้วก็ทุกกิจกรรมที่ทำก็ไม่มีสะดุดนะคะ เพราะว่าเรามี Soffell ค่ะ <chuckles>
ไม่ fail แน่นอนค่ะ
ครับผลตอบรับดีขนาดนี้
ค่ะ
กิจกรรมหน้าให้ครอบครัวอะไรมาทำอะไรอีกไหมครับ จะมีไหมครับ?
เรามีเร็ว ๆ นี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวส่งข่าวอีกทีหนึ่งค่ะ จะเป็นกีฬา เอาต์ดอร์ อาจจะเป็นกอล์ฟที่เป็นช่วง
อา
ไนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีเร็วๆนี้
อืมไม้กอล์ฟนี่ยุงเยอะมากค่ะ
ใช่ๆ
ขอบอก
จะได้ให้มีคุณผู้ชายมามีส่วนร่วมด้วย อืม
ฝากเตือนหน่อยครับ สำหรับช่วงนี้เนาะ ฤดูฝนด้วย ไข้เลือดองไข้เลือดออก
ก็ฤดูฝนเป็นหน้าพีกของยุงนะคะ ก็ยังอยากจะให้ช่วยกันดูแลทั้งนอกบ้านในบ้าน แล้วก็ใช้ Soffell พกติดตัวไว้ ใช้ทุกวันเลย ไม่ fail แน่นอน
ค่ะ